ดาวหนึ่งพี่แจ๊คเอ้ยพี่โน่
ในรูพี่ในรู
เอ้ยไม่ใช่พี่โน่ดิเฮียผู้ผิดเย็ดเคดูเจแฮกส่ง <coughs> เย็ดเคส่องอย่างดีแล้วแบบหัวแตกอันนี้ก็ไม่เอานะครับ นั่นไงกูว่าละ
อุ้ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับผมไป search ใน Facebook ด้วยนะครับเพจชื่อว่า HoySang✓ โอเคครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ
เฮ้ยเขาขึ้นบ้านเนี่ยพี่บ้านส้มอะ ในหลังเนี่ยตัวหนึ่ง เปลี่ยนระเบิดขวามือบ้านขวามือพี่จู่ไอ้ดีเล็กเมีย ในบ้านหลังเนี้ยที่มาร์คให้อะบนบ้านอยู่บนบ้านนะอยู่บนบ้านชั้นสองขวามือมีระวังระวังบนบ้านมีส้มมีระวัง MG ระวังจะดาว
ไอ้นี่บ้านแดงซ้ายมือมีตัวหนึ่ง
บนบ้าน
ไม้บักเหรอวะไม้ผมบักเหรอวะใช่ไม้ผมบักวะ
เออเข้าบ้านเขียวแล้วพี่
ใช่บ้านแดงซ้ายมือมีตัวหนึ่ง
เข้าบ้านเขียวละสองตัวตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนว่าเขียวเดี๋ยวว่าเขียวนะพี่ปะ
อ่า ไม่เขียวเขียวตรงเนี้ยเขียวฟ้าสองตัว
ว่าเขียวซ้ายแถวข้างหลัง
อยู่เขียวเนี่ยบ้านเขียวหลังเนี้ยนะ
เนี่ยบ้านแดงซ้ายตัวหนึ่งเนี่ย
สองตัวแล้วเนี่ย ไอ้เขียวที่ผม mark อะ
โอเคไอ้บน 500นี่อยู่บนหัว
<coughs> เขียวที่ผม mark น่าสองตัวได้
ซ้ายซ้ายสองขวาสองวะ
บ้านสีส้มนี่มีว่ะเนี่ยพี่ที่ผม mark
นี่ไงบ้านเขียวลงมาละมันลงมาละอยู่ใต้บ้านส้มอ่ะ
เออบ้านเขียวสองใช่ป่ะบ้านแดงเนี่ยซ้ายหนึ่ง
บ้านสีส้มนี่ ลงแล้วบ้านแดงนี่ลงแล้ว
โดดลงละ
โดนอยู่โดนอยู่
เขียววิ่งออกแล้วพี่
เจะดาว ตัวเสียคนโน้นแล้วตัวท้ายอ่ะ
ไอ้นั่นมันคุมอีกนะไอ้บนบ้านของสาวส้มอ่ะ
วิ่งเอาM500สองคนแล้วเนี่ยโอ้โหเราไหวเลยอย่างเงี้ยในห้องน้ำซ้ายมือสามตัวซ้ายสามซ้ายสามซ้ายสาม
มันโดดแล้วมันโดดลงแล้วอยู่แถวห้องน้ำ
เจ็ดเค
ซ้ายสามใช่ซ้ายสามซ้ายสาม
กำแพงมีป่ะพี่กำแพงซ้ายอยู่ป่ะกำแพงซ้ายขาวยังอยู่ป่ะ
ห้องน้ำเต็มเลย
อยู่ในห้องน้ำกับตรงกำแพง
คุมได้นะเว้ย
อยู่
ขาวเนี่ยเข้ามาชิดแล้วเนี่ย
เอามาขวาแล้วพี่ สุดอะ เสียคอนโนอีกเสียคอนโนอีก
มึงจอดดิมึงจอดดิมึงจอดดิ
สี่เลยโอ้โหโดนเปิดหัวเลยว่ะ
จะตายโอ้โหแค่500แม่นหนู
โดนหัวดาวหนึ่ง
เจ็บอยู่อ่ะ
สวยสวย
ดาวสอง
ไหว
ตรงนั้นเหลือตัวเดียวเนี่ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่นี่อีกตัวนึงตรงผมเลยตรงผมเลยตรงผมเลย
ชั้นสองเหลือตัวเดียว กูจะตายเอามัน
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรมาเฮ้ย
ไหวตัวเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหมดตี้โดนบูมก๊อตยิงหมดเลย
หัว
กูสั่งสแนปแล้ว
เชิงกันไหมท่านวิว 5555
สแนปยังโดน
ไม่ต้องวิ่งยัดเลย
ยิงไม่ได้
5555 5
M500
ไม่หัวเลยวะ
โอ้ขอบคุณครับเชิงกันไหมครับท่านวิวเซอร์กันไหมโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณ10ดวง
ก่อนตึงก่อน ตึงก่อนตึงก่อน
เล่นยากด้วยปืนอะไรไม่รู้18 นัด
ไปละ
เล่นยากอะปืน
กว่ามีป่ะน่ะ
ไม่เห็นทักตัวตอนนี้ผม
มีพี่มี ระเบิดมันรู้ยังวะ
เห็นแล้วตัวนึง
ตันละ
มันมาใส่ละ
ห้องเนี้ยถ้าอยู่
อุ้ย ดาวไม่ดาวอ่ะ
ยิงรอเลยอ่ะ
ไปดู
หลังมาวะ
ว่าพี่จุยคนนึงอ่ะจุบเพื่อนอยู่อ่ะ มันไปชุบมาใส่
คือมันดีอ่ะ
ไอ้กระโดดผ่านมาได้ไงวะพี่คิดว่ามาไม่ได้นะ
เขาบอกคือ ปืนมัน
เพื่อนแล้วกระโดดข้ามไปแล้วสองตัว
ด่าพี่วิวเราสองตัวเลย
ซ้ายมืออยู่ขอบ วิ่งผ่านทางเข้าบ้านหลานเราตัวหนึ่งตายหนึ่งอยู่
ใช่มันอยู่รูมนี้จริงไม่ได้วะแม่งไม่ล็อกหัวด้วย
พี่วิวว่าผมหล่อมั้ย
หนาไม่เจ็บ ใช่เจ็บเดี๋ยวปืนไม่เจ็บ
พี่ว่าผมหล่อไหมหล่ออยู่รออยู่
ใช่เพื่อนแล้ว
ไหวอยู่
ได้นะมีเกมแล้ว
ไหวอยู่ไหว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  เปลี่ยน skill นั่งมานี่หว่าใช่ไม่ได้เปลี่ยน skill ปากไกลอยู่แล้ว
เนี่ย
น่าผมว่านะถ้าออกไปตรงนี้น่าจะโดนปาระเบิดนะเพราะน่าจะออก
โดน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  แต่มันเดินมาเราโค้งมันดาว ไม่รู้ว่าจะโผล่มาหรือเปล่า
โอ้ยโผล่
นี่จะโผล่ไปแล้วนะ
เออตายไกลตัวนึงนะพี่
ร่วง ไม่ร่วงว่าไม่โดน
หินอ่ะ
พี่จู่ทำไปแล้ว
ตรงไหน
บนหัวพี่อ่ะนี่ไงห
โอ้ขวามีขวาลึกก็มี
ั วมือมี อ่า
จะดาว
ดาวสว่างผมอ่ะ
สู้ๆ น้องชาย
หลังคอนนะ นี่
ดาวโคโน
เรียกเขาให้อยู่โน่
ไม่มีระเบิดพี่
ขวาเล็กมีตัวหนึ่งแล้วนะลองนะ
ซ้ายมือก็มีนะเขารอดักอยู่ ซ้ายมือมาตู้คอนเนอร์สีเขียวตรงนี้แล้วว่ะเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยเห็นปะ
มีพี่มี
หน้าผมก็มีตัว
ซ้ายมือเนี่ยตรงเนี้ย
เออคนแบบมีโอกาสเอออย่าไปสนใจมัน
แม่งใต้วอลละ
เฮ้ย
ถ้ามีระเบิดอีกนะ ถ้ามีระเบิดอีกทำเกมได้เลยไม่มีระเบิดว่ะ
เจอจุดมันแล้ว
ไม่มีปาระเบิดแล้ว โอ้โหระเบิด
โอ้โหเฮียโดนสวนแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ย
โอ้โห ไปไหนก็โดนเว้ย
หนามันได้เปรียบอ่ะใช่หรอ
อ๋อ ไปแล้วจองไหนอยาก เออ
เล่นโถมไหมพี่หรือว่าเล่นเป็นช้าเหรอ
เล่นลูกซองมาเหมือนกัน โอ้จะได้หรือวะ
ไปเลย
จบได้แล้ว
เป็นโคบอะ
โคบ
กระโดดขึ้นไป
ไปดาวไม่ดาววะ ไปวอลละ
ต้องถอยไปไกลแล้ววะ
เออมันได้มาแล้วพี่
ซ้ายมือมี
โดนระเบิด 151
เอาตัวหลังให้หน่อยดิ
โปรเจกต์ระเบิด 151
ได้ได้พี่ได้
อยู่ได้
ดาวไม่ดาวไม่ดาวเจ้าเอาดิสวยไอ้
อยู่ข้างล่างมั้งตัวหน้านะพี่
ดาวดาวตรงนี้ดาวโอ้ระเบิดซ้อนมา
โดนระเบิด อืม
ดาวนะผมดาวพี่
มันจุบเพื่อนอยู่อะในรูอะ
ลัง
ต้องรีบรอเนี่ยพี่
เฮ้ยที่จะตายแล้วตัวหน้าเนี่ย
ไอ้บอสขึ้นไป
เพื่อนมันโคบอะ
ดาวหนึ่งพี่แจ๊คเอ้ยพี่โน่
ในรูพี่รู
เอ้ยไม่ใช่พี่โน่ดิเฮียผู้ผิดได้รู้อยู่เรื่องตัวท้าย เดี๋ยวไอ้วอลแดงไงพี่ไอ้วอลแดง
ระเบิด มันระเบิด
เดี๋ยวแล้วไอ้วอลแดงปาระเบิดมา
มา
HK
เดี๋ยวสวัสดีพี่แตนสวัสดีครับ เอดับอ่ะใครเล่นปะ
เล่นก็บอกเดียวพี่เล่นไหม
ที่เล่นกันเต็มเลย
หาปืนใช้ดีเล่นหนึ่ง โลโคโล
ต้องดันไม่ต้องดันไม่ต้องดันด่านนี้เราได้เปรียบ
รอ
รถเขียวถามมาตัว
มันอ้อมไปทางเนี้ยตัวหนึ่งนะพี่ตรงเนี้ยน่าจะอยู่ตรงมุมมันกำแพงตรงเนี้ย
กำแพงหลังสุดนี้ใช่ไหม
150ตัวขวา
มันโดดก่อน
เฮ้ยนี่เคนเขียวอันเนี้ยตรงเนี้ยตัวหนึ่งข้างบนตรงที่ผม mark อะ <coughs> กดไปหน่อย เอ้ยตัวที่ยิงกำแพงแกกลับมาละ เตรียมละ
ไม่เห็นเลยพี่
เฮ้ยบนเคน
ยังไม่มาเลย
<coughs> เนี่ยพี่เคนเขียวอันนี้มีตัวหนึ่ง
ระเบิดจากซ้ายเห็นอ่ะ
แล้วเขาปิดวะ
เอาเหรอวะไอ้วอลใครวะ
ตัวผมตัวผม
นี่คนโอพี่ดีมแล้ว
โดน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 เจ็บอยู่เจ็บอยู่พี่
ไม่ดาววะ
เต็นท์ขวามือเราอ่ะเต็นท์ขวามือเราเนี้ย
เต็มหน้าผมเปิดคอนโดนะ
ได้ได้ได้
ตายดาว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 หนึ่ง
ได้ได้ได้
ดาวสองดาวสองดาวสอง
ต่อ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 
ตัวเดียว
หมด
อ่ะไม่ต้องนะ
<coughs> ผมเล่นสไนกระบอกหนึ่งดีกว่า
ได้ เข้ากลางก็โดนแหละนั่นแหละ ตายแล้ว
ใช่ก็โดน ไม่โดนยิงก็โดนระเบิดอ่ะนั่นแหละ
ดาวหนึ่ง
โอ้โหเรียบร้อย
เคตึงจัดฟุกกระเป๋า
เออก็ดี จะบอกเขาดีเขารู้โอ้ย
<laughs>
เอ้ย
ไปชุบได้แล้วนะใช่ไหมพี่
เออชุบได้ได้ช่างเขา
กล้าไปชุบป่ะเหรอ
ไม่เห็นเลยอ่ะตอนนี้มันน่าจะเห็นพี่แค่คนเดียว
นี่ อย่างในเนี่ยผมเห็นข้างล่างสองตัวเพิ่งวิ่งเข้าไป
คอนเหรอ
ไม่ในคอนในที่ผม mark เลยในบ้านอะ
โอเคใครวะ
วิ่งมาอยู่บ้านนี้แล้วไอ้ตรงกล่องนะ
มาข้างหน้ามาหน้ากล่องหน้าบ้านมันตัวหนึ่ง
ปลาผมปลาครับ
ตรงตัวพี่ตรง
ตัวสองตัว
ปาระเบิด
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มันดาวระเบิดตัวเอง
เออ
ระเบิดกูระเบิดกู
ก็
ตายตายเหลือขวาห้องขวามีตัวหนึ่ง
แล้วเป็นลงกลางครับลงกลางครับสไนลงกลาง
เออ มันมาล่ามันมาซ้ายแล้วพี่
<coughs> สไนลงกลางตัวซ้าย
อุ้ยไม่โดน
ดาวอีกดาวอีกไอ้ตู้ขวามือดาวที่พี่อยู่ปลาดาวตัวแรกอ่ะ
มันมาซ้ายมันมาซ้ายตัวหนึ่งอะไม่รู้ยังไงละ
มีหน้าผมตัวนึง
ตายในคอนหรือเปล่าดูดี
หน้าผมตัวนึงหน้าผมตัวนึง
ใช่ใช่ใช่
ดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เนี่ยซ้ายในคอนตัวท้ายสไนสไนตัวนี้สไน โดนไปสองเมตร
ๆตาย
ตายสวย
เนี่ยสไนตรงนี้นะพี่
เค <coughs>
พี่ทำเกมเองน้องพี่ทำเกมเอง
ตรงไหนได้
โอ้โหด่านนี้ด่า
โหอย่าแม่ง
ไดโนเสาร์
แต่เราได้เปรียบอยู่นะ
โคโดผมมานะ
โคโนมันก็ได้จะมาเหมือนกัน
เย็ดเคดูเจแฮกส่ง <coughs> เย็ดเคส่องอย่างดีแล้วแบบหัวแตกอันนี้ก็ไม่เอานะครับ นั่นไงว่าละ
อุ้ย
อุ้ยเนี่ยนิดเดียว
ผมว่าละพูดไม่เคยขาดคำ
ยังไม่เห็นตัวมันเลย
เดี๋ยวไม่เห็นอยู่บ้าน
พูดไม่ขาดคำ
เออ
ว่าละพูดไม่ขาดคำ
เนี่ย 5:30พี่ บ้าจริง
เฮ้ยขึ้น
บ้า
ให้มีให้มี
กระดูกแล้ว กระดูกผมอยู่กระดูกไอ้เนี่ยที่มันกระดูกที่แบบมันต่อ น้อยอ่ะ
ไม่จ้างอ่ะแบบ
ให้มันอยู่กระดูกตรงเนี้ยที่ผมมาแถวเนี้ยจะอยู่ข้างบนตรงกระดูกลอยๆอ่ะ อยู่ข้างบนอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ทำไมยังหาตัวทำไมกันอ่ะ ในนั่นแหละ
ไปน่าจะไปขวาไม่มันน่าจะข้างบน
มันมีตัวหนึ่งได้สไนขึ้นกระบนเลยใช่ไหม
เออมันขับยามเลย
เดียวได้
เราไม่มีมือสไนเลยวะ
มีเดี๋ยวพี่มือสไนไงก็ผมนี่ไงสไนไก่ต๊อก มันปลาสโมกไม่ดีวะ
กูปลามึงนี่ก็ระแวงได้มันอย่างเดียวเลยเนี่ยเห็นปะ
เจอแล้วเจอมาแล้ว
ผมได้ตัวหนึ่งเห็นปะ
เกือบดาว ดาว
สวย
เฮียดูสไน อยู่ในคอนเทนเนอร์ตัวหนึ่งพี่
ชุบแล้วนะมันชุบแล้วนะ
ขึ้นดิไม่มึงพวกมึงวิ่งดิ
คอนเทนเนอร์ตรงกลางอ่ะ คอนเทนเนอร์กลางตัวหนึ่งนะพี่เออตรงนั้นแหละเปิดจุดอ่ะจอคอนโนอยู่จอคอนโนอยู่
ดาวดาวดาวพี่โคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บเลย
เกือบดาวอีกอะ
โดดมาโดดตกมาดาวตัวหนึ่ง
ขามันโผล่นะ
ดาวข้างล่างดาวดาวสองดาวสอง
ดาวอีกดาวอีกเดี๋ยวตัวเดียว
ตัวนึง
แน่นอนเอ้ยข้างบนนะพี่
ครับผม
โอ้โห
ตาย
เอ้ย
โอ้ยเวอร์
<coughs> เด็ดเค
เอ้ย
เกินไม่อะไรเลย
ยิงแต่หัว มันก็ตึงเกิน
ไม่ลำบากหน่อยเฮียวัวหมดเลยเฮีย
ไม่ต้องแม่ครับ ได้อยู่ได้อยู่เราเฟี้ยวอยู่